อนิจจาอนิจจังสังขารหนอ ต้องสุขรอรุ่งโรยไปเมื่อใกล้ฝั่ง อีกทั้งโรครุมเราเข้าประดัง ชีวิตยังยืนอยู่ต้องสู้ไป อายุวัยไม้ใกล้ฝั่งดังวันนี้ ผ่านชั่วดีมีจนทุกข์สุขวันไหว ฟ้ากำหนดชดใช้กรรมยังจำใจ ไม่ยาวไกลก็คงล้มหมดลมปลาน ลดละเลิกอบายผ่อนคลายทุกข์ มุ่งหาสุขด้วยแนวธรรมคำขับขาน พุทธพจน์งดงามทุกยามกาล ใจเบิกบานจิตสงบพบธรรมมา อนิจจาอนิจจังสังขารหนอ อย่านั่งรอนอนตายยังไร้ค่า จงหยัดยืนยึดธรรมช่วยนำพา หมดเวลาอายุไขไรทุกข์เอ่ย ยามเจ้าเกิดมีสิ่งใดติดกายบ้าง เห็นแต่ร่างเปื่อยเปล่าไม่เอาไหน สร้างสมบัติพระสถานบานตะไทย ถึงคราวไปก็ไปเปล่าเหมือนเจ้ามา มีสิ่งใดไปกับเจ้าก็เปล่าสิ้น พาสักสินเงินสกเกหรือเคหา สามีบุตรสุดที่รักยอดภรรยา ไม่เห็นว่าจะตามไปหรือใครมี เห็นแต่ธรรมคำสอนขององค์พระ พอที่จะตามไปในเมืองพี เพราะฉะนั้นพึ่งมันทำแต่ความดี เพื่อเป็นที่พึ่งเจ้าเมื่อคราวตาย สรรพสิ่งทั้งมวลล้วนไม่เที่ยง เกิดเพื่อเพียงสลายมลายสูญ ใครหลงลืมพันผูกทุกเพิ่มพูน เพราะต้องหมุนไปตามความเปลี่ยนแปลง มีหัวเราะมีชื่นชมมีสมหวัง มีพลาดพลั้งร้องไห้ไม่นายแนง ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนจนสุดแรง มาถึงแหล่งสุดท้ายตายทุกคน หลังความตายเหลืออะไรให้โลกบาง อันเรื่องร่างอะไรค่าอย่าชงน แต่ชื่อเสียงฝากไว้ให้ปวงชน ตั้งอยู่บนความดีมีคนชม โคกระบือมีดีอยู่ที่เขา อีกช้างเล่ามีงาสง่าสม เป็นเครื่องหมายแทนร่างหลังสิ้นลมโลกนิยมคุณค่าราคาแพง ค่าของคนต้องมีความดีช่วย ร่างเหม็นสวยครั้นตายก็นายแนง เมื่อยังเป็นชอบพอก็เปลี่ยนแปลงที่เคยแพงเมื่อเน่าก็ไม่มอง แต่ความดีทุกอย่างที่สร้างไว้ นานเท่าไรคงที่ไม่มีมอง ล้วนมีค่าสูงส่งกว่าเงินทอง คนแซ่สองบูชาทั่วฟ้าดิน ฉากแรกเกิดโปรดก็จากแม่ ร้องอุเวเสียงจ้าน่าสงสาร มือทั้งสองกำแน่นอยู่แสนนาน ทำท่าหารหือขืมประเดิมชัย ประหนึ่งว่าจะกอบกรรมขยำโลก ให้ชุ่มโชคบี้แบนมันแสนใหญ่ สิ่งต่างๆในโลกนี้มีเท่าไร จะกำไว้ครอบครองด้วยสองมือ ฉากต่อมาคราใหญ่เป็นหนุ่มสาว สร้างความก้าวหน้าไว้ให้ยึดถือ สร้างความดีลือเรื่องก็เรื่องลือสร้างชั่วชื่อเสียหายไอฟ้าดิน ฉากต่อมาคราตกเมื่อตอนแก่ ร่างกายแย่ซุบเสียวหนังเหี่ยวย่น ทั้งผมงอกฟันหักชักปีกล หนีไม่พ้นอนิจจังสังขารา ฉากต่อมาคราตกเมื่อตอนตาย มือกับกรายแบออกทั้งสายฝ่า เป็นเครื่องชี้ให้เห็นถึงสัญญา ว่าเกิดมาจะต้องวางทุกอย่างไป เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเรา จะมัวเมาโกยตะบึงไปถึงไหน เศรษฐีม่องเขาต้องเอาไปเผาไฟ ยิ่งเผาไปยิ่งล่อนจ้อนกว่าตอนมา เมื่อเรามาก็มาแต่ตัวเปล่า ครั้นตายเล่าจะเอาอะไรไปด้วยนา มาอย่างไรไปอย่างนั้นอย่าสงกา อย่ายึดว่าของของเราจะเศร้าใจ เราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ไม่ยายยักมั่นคงอย่าสงสัย รีบรู้ตัวเสียก่อนไม่ร้อนใจ ถึงคราวไปก็ไปตามกาลเวลา เมื่อมือมองสุริยาคใกล้ค่ำ แสงเย็นย่ำหัดสะดงลงเหลี่ยมเขา ค่อยๆเคลื่อนเลือนหายกระจายเงา สีทองเทาทาบทาขอบฟ้าแดง เห็นตะวันจะลับฟ้าพาให้คิดถึงชีวิตอายุไขใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ๋ยก็เลื่อนลอยเริ่มถอยแรง การแสดงบทชีวิตใกล้ปิดลง ชีวิตเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคราสุขสัน มีหัวเราะร้องไห้ระไคกัน ที่สุดนั้นหลุมฝังศพจบการแสดง ดูละครหนหนังและยังจิต มองชีวิตเราเล่นเช่นคนหนัง มีทั้งโศกมีทั้งสุขทุกประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง โอสังขารไม่นานนักก็ราแรง สลายแตกตายไปเป็นผุยผง มีเกิดแก่แน่นักจากตายลง เป็นมั่นคงอนิจจังไม่ยั่งยืน แม้นจะมีโภคะมหาศาล บริวารมากล้ำจำนวนหมื่น อายุลดหดสั้นทุกวันคืน มิยั่งยืนหญิงชายทุกรายไป แม้นจะท่องเที่ยวไปในโลกลา แอบเมฆฟ้าเขาเขินเนินสไล มัจจุราชติดตามทุกยามไป อยู่ที่ใดไม่พ้นตายจะหมายปอง เป็นเช่นนี้แต่ปฐมบรมกัป เกิดและดับทั่วหน้าประชาพอง อนิจจังสังขารวิญญาณครอง จงเพ่งมองสัจธรรมสำนึกตน ได้สติตรองใจไว้ฉะนี้ จะไม่มีความประมาทอาจให้ผล อำนวยสุขแก่ประชาทั่วสากล ทุกทุกคนจำไว้ใส่ใจเอ่ย คนเอ๋ยคนพิการสังขารขัน ก็คือคนเหมือนกันนั่นแหละนา แม้ร่างกายบางส่วนไม่ชวนตา เราก็มีชีวิตชีวาคุณค่าคน แม้นตาบอดหูหนวกและเป็นใบ แม้นแขนขาขาดไปอย่าได้ชงน แม้นเผชิญความทุกข์ยากลำบากลำบนแม้นมืดมนว้าเหวอยู่เอกา อย่าได้ทุกข์อย่าได้ท้อจงต่อสู้ พิสูจน์ตนให้โลกดูรู้คุณค่า ตราบยังมีดวงจิตชีวิตชีวาก็ยังมีมรรคาก้าวหน้าไกล ไม่มีแขนไม่เป็นไรจงใช้ขา ไม่มีตาใช้สัมผัสถนัดได้ ไม่มีขาจงใช้แขนทดแทนไป เพียงมีใจคงมั่นเท่านั้นพอ กฎแห่งกรรมฝืนได้ไฉนเล่า และคนเราเลือกเกิดได้ไฉนหนอ ความต้องการความอยากได้ไฉนพอ ความทดท้อสำเร็จได้ไฉนกัน พิการเพียงร่างกายอย่าอายแอบ แสดงแบบเยี่ยงอย่างคนสร้างสรรค์ กายพิการพิการบ้างก็ช่างมัน เพียงใจนั้นงดงามด้วยความดี บุญเป็นอริยะอันประเสริฐ บุญเป็นเครื่องชูเชิดบรรเจิดสี บุญเป็นเครื่องหนุนนำแต่ความดี บุญเป็นสีเสริมค่าสง่างาม จะทำมากทำน้อยร้อยหรือยี่ ปัจจัยสี่น้อมถวายใจประสงค์ บุญจะช่วยให้งดงามตามจำนง บุญจะส่งให้ร่ำรวยด้วยเงินทอง ยิ้มเถอะนะยิ้มไว้ให้ญาติมิตร ยิ้มปลอบจิตตนได้ให้ผ่องใส ยิ้มเถิดยิ้มด้วยดีมีน้ำใจ ยิ้มอภัยให้เขาไม่เอาความ ในโลกนี้มีคนที่ทนทุกข์ ใช่ว่าดีมีสุขกันทั่วทั่ว อุปสรรคหนักเบาไม่น่ากลัว ถ้ายิ้มหัวต่อสู้จะอยู่ยืน ความทุกข์กลัวอะไรใครอยากรู้ ลองคิดดูทำดูพอรู้ได้ ความทุกข์กลัวรอยยิ้มอิ่มละไม ยามทุกข์ใจยิ้มซี่ทุกหนีเลย พรดีๆที่ไหนใครว่าเลย พรประเสริฐใดๆในทั่วลา พรสวรรค์พรแสวงจงแบ่งมา จงนำพาทุกท่านสำราญใจ มาบันดาลให้ไทยนั้นสุขสันต์ มาบันดาลให้ทุกวันนั้นแจ่มใส มาบันดาลให้มีสุขทุกคนไป มาบันดาลให้ไทยนั้นรุ่งเรือง ดับทุกข์ดับเข็ญชื่นเย็นมีสุข ดับโศกดับทุกข์เป็นสุขสดใส ปรารถนาเงินทองกองท่วมฟ้า ทำการค้าให้ร่ำรวยไปสวยสม มียศศักดิ์รักใครใครพิรมขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคง ให้ทุกที่ทุกถิ่นเป็นดินเกิด ให้เพียงเพลิดงดงามอย่างสร้างสรรค์ โชคมากมีทรัพย์นับอนันต์ ที่เชิดฉันยศลาภกระอัญเชิญ เทวดานางฟ้าจงมาโปรด พรประเสริฐงดงามนำสรรเสริญ แด่ทุกท่านทั้งหลายชายหญิงเทิน ให้เจริญก้าวหน้าค้าขายรวย ขออัญเชิญเทพบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ประสิทธิสถาพรชัยให้สุขสี ขอให้ชาวร้อยฝันทุกท่านมี สุขเกษมเปรมปรีทุกวี่วัน สัพพโศกโรคร้ายให้หายหมด เกียรติยศพร้อมพรั่งบันดาลฝัน เกียรติศักดิ์พูนเพิ่มเสริมชีวัน สุขสุขสันต์วันดีทุกปีไป พนมกรวันทาสุรารักษ์ จตุภักษ์องค์อินเทพปินวิสิต เทพธรณินสุราบททศถิต โปรดนิมิตริขิตพรบวรชัย วรเทพไทยเด่นฟ้าปฏิหาร ขอประทานทีคาอายุไข อาราธนาโพธิสัตว์รัตนตรัย อำนวยให้พรศักดิ์สิทธิ์สำฤทธิ์เทิน ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตผล บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสุขใส การคิดไว้ให้สมหวังดังตั้งใจ อุปสรรคโพยภัยไม่แผ่วผ่าน ให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเถิด ลามยศเกิดสมดังกิจอธิษฐาน ทำสิ่งใดให้สมหวังดังปณิธาน ทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวลงตัวเอ่ย โชคอำนวยรวยทรัพย์รับพรชัย ยศเกลือไก่ก้องกีดเฉลิมศรี สุขทุ่มทนล้นเปรียมบรรดามี กายจะดีมีพลาผสมบูรณ์ อธิษฐานประทานพรอมรรัตน์ จงขจัดโพยภัยทุกนายนี้ จงประสบโชคลาภนับหมื่นปี ทุกโศกยาได้มีมีสุขเอ่ย โชคดีโชคช่วย โชคอำนวยรวยลาภทรัพย์ลาย โชคบันดาลดลให้ใจสบาย โชคเคียงกายคลายทุกข์มีสุขเถิด ขอเชิญคุณพระเจ้าพระไตรรัตน์ จงขจัดสิ่งชั่วร้ายมลายสูญ จงเสริมสุขโอบเอื้อและเกื้อกูล ไม่อาดูลมีแต่สุขทุกบ่มี ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตโลก เป็นโฉลกโชคดีทวีผล สร้างเกียรติยศศักดิ์ศรีกมล ทุกสิ่งยนเปรียมสุขทุกห่างไกล ขออัญเชิญเจริญรัตน์พรเจ้า จงปกเกล้าเหนือเกศเกสี จงมีโชคมีทรัพย์เจริญดี ทุกสิ่งดีมีสุขแท้แสงสองสรรเสริญ กลางทะเลอวกาศที่เวิ้งว้าง สรรพสิ่งถูกสร้างแปลงวาย จากดินน้ำลมและไฟ ก็ให้เกิดสิ่งใหม่เรื่อยมา เมื่อถึงคลาแตกดับ สรรพสิ่งก็หมุนกลับไปหา ธรรมชาติเดิมแท้นั้นอีกคลา เวียนกลับไปกลับมาอย่างนั้นเอง ยามเมื่อโลกขาดแสงแห่งอาทิตย์ ย่อมมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น ยามเมื่อจิตขาดปัญญาพลำเค็ญ ย่อมไม่เห็นชั่วดีที่ตนทำ ของบางอย่างซื้อไม่ได้ด้วยเงินทอง เพราะเป็นของไม่มีราคาขาย เช่นความรักความปราณีมีน้ำใจ ปลูกฝังให้คิดชอบประกอบกัน สิ่งเหล่านี้มีค่าแก่ชีวิต แต่ว่าเงินไม่มีสิทธิ์มาจัดสรร เพียงแต่เรามอบให้กันและกัน ส่วนผู้ให้ได้รางวัลคืออิ่มใจ ทุกชีวิตมีความตายอยู่เบื้องหน้า เมื่อถึงคราคราวใดย่อมไปถึง ผู้เพียรสู้สร้างธรรมควรลำพึง ณจุดหนึ่งเราต้องจบพบความจริง บางชีวิตสิ้นลมเพราะล้มป่วย มิอาจช่วยอุ้มชูให้อยู่นิ่ง กายไม่อาจเป็นหลักไว้พักพิง ชีวิตจึงว่อนวิ่งเตลิดไป บางชีวิตปลิดปลิวบนทิวเขา ยากจะเอาซากส่งลงมาได้ คนค้นหาไม่น้อยพลอยทุกข์ใจ ต้องหลมตายตามไปไม่กลับมา บางชีวิตเคยอยู่เป็นผู้สร้าง เป็นคนนำแนวทางบางคุณค่า แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่ห่างตา มัจจุราชเข้าเข็นฆ่ารุมรังแก วันของเราวันไหนยังไม่รู้ วันนั้นอยู่ใกล้ไกลเพียงใดแน่ วันที่เหลืออาจจะสั้นและผันแปร วันที่สายเกินแก้ไม่แน่นอน ขอแค่เราอย่าวางตนบนความเสี่ยง ขอแค่เพียงมีสติติตรองก่อน ขอยึดธรรมล้ำเลิศประเสริฐพร ขอน้อมนำคำสอนของพุทธองค์ ตายเมื่อตายย่อมกลายไปเป็นผี ตายไม่ดีได้เป็นที่ผีตายโหง ตายทำไมเพียงให้เขาใส่โลง ตายโอ้โถงคือตายเสียก่อนตาย ตายก่อนตายมิใช่กลายไปเป็นผี แต่กลายเป็นสิ่งที่ไม่สูญหาย ที่แท้คือความตายที่ไม่ตาย มีความหมายไม่มีใครได้เกิดเลย คำพูดนี้ผันผวนชวนชงน เหมือนเล่นลิ้นลามวนคนตอแล แต่เป็นความจริงอันไม่ผันแปร ใครแก้อัดได้ไม่ตายเลย โลกนี้คือโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไร่รำทำท่าไปตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีร้างมีรักมีจากมีจร พอจบละครชีวิตต้องลา ชีวิตเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคราะห์สุขสัน มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นหลุมฝังศพจบการแสดง ดูละครหนหนังแล้วยั้งจิต มองชีวิตการเล่นเช่นคนหนัง มีทั้งโศกมีทั้งสุขทุกประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า ใหญ่มัวเมาโลภมากทำบาปใหญ่ เจ้ามาเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา เจ้าเกิดมาก็มาแต่ตัวเปล่า ใครหอบเอาสมบัติมาก็หาไม่ ถึงคราวจากทอดทิ้งไว้มิเอาไป ติดตามไปแต่บาปบุญของตนเอง เมื่อเกิดมาก็มาแต่ตัวเปล่า เมื่อตายเล่าจะเอาอะไรไปด้วยนา มาอย่างไงไปอย่างนั้นอย่าสงกา อย่าหวังว่าเขาเราจะเศร้าใจ เมื่อยังไม่ตายมุ่งหมายว่าของข้า เพราะตัณหาพากิจคิดหลงไหล แม้นตัวเราเขายังเอาไปเผาไฟ มีสิ่งใดเป็นของเราก็เปล่าเลย แรกเกิดมามีแต่หัวและตัวเปล่า มิได้เอาเงินทองของมาด้วย เมื่อเป็นอยู่บากบั่นถึงขั้นรวย ยามวดมวยก็ทิ้งไว้ไปแต่มือ อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง สุดเลียงเลี้ยงหลบไปไม่พบหา เกิดมาแล้วต้องตายไปชีวา ทิ้งกายาฝังไว้เป็นมูลดิน ถึงรูปหล่อน่ารักสักเพียงไหน ที่สดใสก็เน่าเหม็นเป็นเหยื่อนอน ชีวิตนี้ไม่ดำรงคงถาวร ความมุ่ยมอนเท่านั้นเป็นความจริง มัจจุราชนายเราเอาไปแน่ เว้นเสียแต่เลวช้าอย่าสงสัย วันและคืนพลันดับล่วงลับไป เราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกที ถึงคราวตายมิอาจขวางยมทูตใครจะพูดห้ามไว้ไม่ได้ผล ทั่วพื้นล่าหญิงชายแต่ทุกคน อย่าอิงอ่นมากคำเร่งทำดี วันเวลาคล้อยเคลื่อนเลื่อนลอยลับ ไม่เคยกลับมาอีกเหมือนหลีกหนี มันกลืนกินสรรพสัตว์ทั่วปฐพี ทุกชีวีควรเตรียมพร้อมก่อนยอมตาย โอสังขารไม่นานนักก็รานแหลก สลายแตกตายไปเป็นผุยผง มีเกิดแก่แน่นักจากตายลง เป็นมั่นคงอนิจจังไม่ยั่งยืน แม้นจะมีโภคะมหาศาล บริวารมากล้ำจำนวนหมื่นอายุหดหมดสั้นทุกวันคืน มิยั่งยืนหญิงชายทุกรายไป แม้นจะท่องเที่ยวไปในโลกลา แอบเมฆฟ้าเขาเขินเนินสไล มัจจุราชติดตามทุกยามไป อยู่ที่ใดไม่ผลตายจะหมายปอง เป็นเช่นนี้แต่ปฐมบรมกัป เกิดและดับทั่วหน้าประชาพอง อนิจจังสังขารวิญญาณครอง จงเพ่งมองสัจธรรมสำนึกตน ได้สติครองใจไว้ชนี้ จะไม่มีความประมาทอาจให้ผล อำนวยสุขแก่ประชาในสากล ทุกๆคนจำไว้ใส่ใจเอ่ย